Subscribe ถึง สามพัน subscribe แล้วนะครับ โอเคตบมือ วันนี้ผม ก็ ขอขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ช่วยการ subscribe หรือติดตามมาแหละ ติดตามผมจนถึงวันนี้ และผมขอจะแจกนะครับ เออ เอางี้มาม่าเกาหลีตอนนี้กำลังฮอต เออ มาม่าเกาหลีหนึ่งรางวัลนะครับ โอเค ถึงจะเป็นรางวัลเล็กๆ แต่ผมก็อยากให้ทุกคนลองนะครับ และผมจะมาทำ คลิปรีวิวมาม่าเกาหลีด้วยนะครับ โอเค มาพูดเรื่องนี้ต่อ ถ้าใครอยากได้มาม่าเกาหลีนะครับ แค่ทำตามขั้นตอนอย่างนี้ครับทำตามกติกานะครับ แค่ มีสองข้อครับ ข้อแรกนะครับ ให้ทิ้งชื่อเฟซนะครับ ในใต้คอมเมนต์ ทิ้งชื่อเฟซปุ๊บ แล้วก็ เขียนว่าทำไมถึงอยากได้มาม่าเกาหลีนะครับ โอเค แล้วผมจะมาทำคลิป เออ อะไร สุ่มจับฉลากนะครับ ว่าใครจะได้ ถ้าใครไม่ทำตามกติกานะครับ จะถือว่าสละสิทธิ์นะครับ โอเค และผมก็จะทำคลิปอันนี้นะครับ คลิปอะไรดี อืม โอเค ผมจะทำคลิปตอบคำถามนะครับ และคลิปรับคำท้านะครับ โอเค คลิปนี้ผมก็ ขอบคุณนะครับ ที่ ช่วยการกดติดตามมาถึงวันนี้นะครับ โอเค แล้วก็ขอบคุณจริงนะครับ เรื่องทำคลิปผมของงดไปนะครับ เพราะว่า มันใกล้ เปิดเทอมอะเออ แต่คลิป อะไร คลิปจับฉลาก ผู้โชคดีอะ เร็วๆนี้ มามาแน่ โอเค คลิปตามถาม รอดู คลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับ และขอ ลาก่อนนะครับ <laughs> พูดทำไมวะ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ กดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย